รายการมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์ครับขอบคุณท่านพลโทอนันต์ศักดิ์รักษณะละไม้นะครับประธานที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตครับท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีครับขอบคุณเสี่ยกับครับคุณศักดาพิมพ์สิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาลุ้นกันต่อยก2นะครับฝ่ายแดงยอดกล้าน้ำเงินแก่นอุบล ในน้ำหนัก114ยอดกล้าซ้ายแก่นอุบลก็ซ้ายนะครับมายกและใจร้อนฟันเลยเอาอรันนุกลางผู้ห้ามบนเวทีเอาสับซอยเอากรรมการแกะแยก
นอนไม่หลับนะครับไฟที่แล้วครับยอดกล้าได้นับก่อนด้วยนะครับแม่แต่ว่ามาพลาดท่าอ้าวเลือดมาแล้วครับเห็นที่บริเวณลำตัวหน้าอกของยอดกล้าแต่ว่าเอานี่ครับเห็นแล้วครับจุดเกิดเหตุมาแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหในมวยรอบนี้ถือว่านำเอาเบอร์ต้นๆในพิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์นี่มาเจอกันครับแต่ว่าแต่ละคนกว่าจะผ่านเข้ารอบไปดูอย่างเจ้าแวววาวครับไฟที่ผ่านมานี่สะบักสะบอมสะบักสะบอมกว่าจะผ่านแก่นอุบลไปได้ครับโอ้โหดูครับมาเก่งๆทุกคนแต่ว่ากว่าจะผ่านเข้ารอบนี่มาห้ำหันกันนี่ชนิดแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆครับมวยรอบนี้
เอาแตกแล้วนะครับฝ่ายแดงยอดกล้าน้ำเงินแก่นอุบลเอาแก่นอุบลแตกแล้วนะครับมาแตกนิดเดียวเด็กๆแค่นี้มันเลยเหรอหางตาหางตาไม่มีปัญหาเอายอดกล้าลุยต้องลุยอย่างเดียวกรรมการรันแกะแยก
ได้ชนเลยนะครับวันนี้ยอดกล้าครับ ไฟที่แล้วนี่ทำเอาแฟนมวยทั่วประเทศนี่ช็อกตาค้างอ้าวโดนขาแทงเข่าเข้าไปครับวงในตีตีได้ไหมถ้าตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีถ้าตีไม่ได้ใกล้เชือกกรรมการจะแยกทันทีครับ
นี่เพิ่งผ่านยก2ไปครึ่งยกนะครับเราว่าดูครับมันมีผลมากครับผลแพ้ชนะในครั้งนี้ครับผู้ชนะนี่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศโอ้โหแต่ว่ามาลูกนี้สวยครับหักคอลงมาตีเลยยอดกล้า
โอ้ยกรรมการอนุกลางนะครับเห็นว่า แดงไปเข้ามุมไปเข้ามุมไปเข้ามุมคนละมุมนายแพทย์จิรศักดิ์นี่ขึ้นมาดูแล้วดูแล้วดูแล้วไหวไหมมันห่างหรือเปล่าเอ้ายังไงไหวชกได้ เรื่อง muaythai นี่มันต้องแตกเยอะกันนี่เอ้าไฟแดงยอดกล้าน้ำเงินเอ้าแก่นอุบล
ตามกันต่อครับในช่วงปลายยก2โอ้โหแทงเข่าครับยอดกล้าแม่วันนี้แกมาดุขวางเทไปเลยครับโอ้วันนี้มาดุมากครับ
แจ้งรางวัลก่อนครับคุณจิ้นเจอุ้ยบวกกันบวก
โอ้
ยอดกล้าแม่นกว่าครับยอดกล้าโอ้โหถอนแค้นสำเร็จครับ เที่ยวที่แล้วโดนน็อกมานะครับยอดกล้าไฟนี้ถอนแค้นสำเร็จครับชนะน็อกแก่นอุบลพอหลักบุญไปในยกที่2ครับและที่สำคัญนี่ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับตามแวววาววังพรมเข้าไปในสาย A นะครับสำหรับยอดกล้าพอวิเศษยิมวันนี้ โอ้โหกว่าจะชนะนี่ใจหายใจคว่ำครับดูภาพช้าครับ
โอ้โห
เกิดอะไรบ้างครับอาหมิง
นี่เลยครับมาดูนะครับแดงยอดกล้านะครับน้ำเงินกันว่าปังเข้าไปนี่เลยครับโอ้โหยางลูกนี้ยาง ไหวยังไหวโอ้โหลูกนี้ยางนะครับแม่ทำท่าจะหักคอมาหิงสาอีกลูกหนึ่งลูกนี้แหละครับปักษาแหวกรังทีเดียวเลย ล้มเลยนะครับโค่นต้นตาลนะเขาเรียกโค่นต้นตาลปักษาแหวกรังทีเดียวเลยอ่ะ
ครับ ครับโอ้โหเป็นยอดกล้าแม่นกว่าเมื่อกี้นี่วัดดวงเลยนะครับวัดดวงบวกกันแบบนี้ครับ
เนี่ย
โอ้โหมายอดกล้าก็มีโอกาสหล่นเหมือนกันแต่ว่าของยอดกล้าถึงก่อนครับโอ้โหพวก